สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตัดผักปังนะคะ นี่ผักปังเรายอดสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม เรา ตัดเอายอดนะคะ ไว้ทานนะคะ เอาไว้ไปต้มทาน แล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะ เราก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อ แต่ถ้าใบเราไม่เอานะคะ แต่ถ้าใบอ่อนๆอย่างเงี้ย เราเอาไว้กินได้ แล้วก็เอาอย่างเงี้ยไปขยายพันธุ์นะคะ เก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อ ถ้าใบใหญ่ๆ อย่างนี้ใบใหญ่เราไม่ได้กิน เราก็เอาเก็บไว้ไปให้อาหารปลานะคะนี่ เอาไปโยนให้ปลาในสระ แล้วก็ตัดแล้วก็แต่งใหม่จะได้ออกมา ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านสวนค่ะ บ้านสวนบุตรสดีนะคะ บ้านผักไหมค่ะ
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วก็เลือกเอา นี่ยาวมากเลยค่ะ ถ้ายาวอย่างนี้เห็นไหม เราก็ กินแล้วก็ขยายพันธุ์ อันนี้ก็ให้ปลานะคะ อันนี้อ่อนๆ เผื่อต้มกินได้ บางคนชอบกินใบ แล้วก็ นี่ค่ะ แล้วขยายพันธุ์เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็เดิน เดี๋ยวเราค่อยเสียบไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ย้อนไปเสียบนะคะ วิธีเสียบก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ จะถอนไปนี่นะคะ อันนี้น้ำเรายังไม่ถึง เราก็เสียบลงเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองค่ะ ขึ้นง่ายค่ะ นะคะ แล้วก็มีน้ำไว้ตลอด ง่ายมากค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ตอนแรกเรามาปลูกเราก็ ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องดูแลอะไรมาก พอเราปล่อยไว้ มันก็ขึ้นเองแบบ ง่ายมาก สะดวกสบาย เอาไว้ต้มจิ้มน้ำพริกค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ ผักปังนะคะ ที่เราเอามาไว้ให้ปลาเนาะนี่ แล้วก็มาโยนให้อาหารปลานะคะ เดี๋ยวปลาก็จะมากิน ปลาก็เริ่มมากินนะคะ โยนไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็มากินเอง นี่มาแล้ว